สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปิ่นก็อยู่ในโซนอำเภอเมืองนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ วันนี้ปิ่นพามาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ โทนอบอุ่นมากค่ะ แล้วก็เป็นบ้านที่เจ้าของบ้านปลูกสร้างเองนะคะ ไม่ได้เป็นบ้านจัดสรรค่ะ เป็นบ้านที่ ปลูกสร้างอย่างดีนะคะ เลือกใช้วัสดุคุณภาพ ตัวบ้านก็ 4-5 ปีแล้วค่ะ แต่ว่า <laughs> น้อง ตัวบ้าน 4-5 ปีแล้วค่ะ แต่ว่ายังสภาพดีสวยนะคะ แล้วก็แข็งแรงไม่มีรอยแตกร้าวค่ะ สียังใหม่อยู่นะคะ อันนี้คือประตูหน้าบ้านค่ะ เรามีเหล่าสี่ขา มาต้อนรับกันอีกแล้ว ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านจะ มีความกว้างถึง 13.5 เมตรนะคะ เดี๋ยวปิ่นจะสลับกล้องให้ดูค่ะ นี้จะเป็นซอยค่ะ จะเป็นหน้าบ้านนะคะ รั้วกว้างมากค่ะ จอดรถได้ถึง4คัน นี่จะเป็น ที่จอดรถนะคะ 2คันจะมีหลังคา ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ จะพาเดินเข้าไปดูในบ้านนะคะ นี่ จะเดินเข้าไปทางนี้ค่ะ แง้มประตูเอาไว้แล้ว ค่ะทุกคน ตรงนี้พื้นเราจะยกสูงจาก ซอยนะคะ จากถนนหน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านจะมีการถมที่ให้สูงขึ้นมานะคะ ประมาณ 50 เซน นี่จะเป็น ที่จอดรถแบบมีหลังคานะคะ ค่ะ เป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ บ้านชั้นเดียวอบอุ่นมากค่ะ มีสวนจัดเอาไว้ ดีไซน์ โค้งนะคะ เราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้ปิ่นก็อยู่หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วค่ะ รั้วเป็นไม้ระแนง ทำให้ดูโปร่ง แต่ก็ยังมีความเป็นส่วนตัวค่ะ นี่ชอบมุมนี้มากเลย บ้านนี้นะคะ มีคนสนใจเยอะมากนะคะ ถามกันเข้ามาทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้ปิ่นจะพามาเปิดบ้าน แล้วก็ลูกค้าจะมาชมบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ปิ่นก็รอลูกค้าอยู่ค่ะ ค่อยๆเดินค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดู นี่จะเป็นบริเวณสนามหญ้าหน้าบ้านค่ะ นั่งเล่นกันได้ค่ะ อันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นหน้าบ้านนะคะ เดินขึ้นค่ะ แนวรีสอร์ทนะคะ ปิ่นเคยทำคลิปตัวนี้บ้านหลังนี้เอาไว้ช่วงปีใหม่ค่ะ ตอนนั้น My Selfie หาย ไม่รู้หายไปไหน พี่จอยซื้อให้ใหม่หน่อยแล้ว และเห็นหน้าแบบเต็มๆเลยอะ เดี๋ยวคุยเรื่องบ้านต่อค่ะ ก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ ช่วงปีใหม่ปิ่นทำคลิปวิดีโอลง YouTube ไว้ค่ะ มีคนสนใจเยอะมากเลยนะคะ มีหลังเดียวนะคะ เป็นบ้านยูนิค ให้ดูบ้านดีกว่า ไม่ต้องดูหน้าเราแหละ <laughs> นี่ค่ะ บ้านนี้จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ รั้วต่ำๆ อยู่กันมานานขนาดนี้แสดงว่าอยู่กันอย่างสงบ รักความเป็นส่วนตัวปลอดภัยนะคะ นี่จะเป็น ส่วนข้างบ้านแล้วก็ปูพื้นเอาไว้สำหรับเดินเล่นนั่งเล่นค่ะ เอาเสื่อมาปูนอนรับลมได้เลยนะคะ ทำเลบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้หาดแสงจันทร์ค่ะ อยู่ใกล้ เซ็นทรัลระยองนะคะ อยู่ใกล้บิ๊กซี แมคโคร ชอบประตูมากนะคะ ประตูจะเป็นประตูสไลด์ กระจกอมเขียว กรองแสง แล้วก็ยังให้อารมณ์ฟีลธรรมชาติค่ะ วันนี้ไม่มีคนมาด้วย วันนี้ไม่มีคนมาด้วย ไม่มีคนเปิดปิดประตูให้ดูนะคะเพื่อนๆ จะเป็นประตูทั้งหมด2ชั้นนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นประตูกระจกนะคะ ลื่นมากยังใหม่อยู่แล้วก็เบาด้วยค่ะ ส่วนชั้นที่2เพิ่มความปลอดภัยให้เรานะคะ ปลอดภัยจากโจรขโมยเพราะว่ามีเหล็กดัดอย่างหนาหนามากค่ะ แล้วก็ปลอดภัยจากยุงเพราะมีมุ้งลวดนะคะ อันนี้เดิมนะคะ จะจัดเป็นห้องสำหรับดูทีวีค่ะ ตอนนี้ ได้ย้ายโซฟาออกไปแล้วนะคะ ใครสนใจที่จะดูคลิป YouTube นะคะ ที่จะได้ดูการตกแต่งการวางเฟอร์นิเจอร์ add ไลน์มาได้นะคะ เบอร์โทรที่ปิ่นให้ไว้ ผนังจะเป็นสีไข่ไก่ ตัดกับเพดานที่ทำฝ้าหลุมเอาไว้ แล้วก็ใส่ไฟเจาะหลุมอย่างนี้นะคะ มันทำให้บ้านดูโมเดิร์นนะคะ ห้องจะกว้างมาก ทุกคนคะสังเกตได้นะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็น โถงที่1นะคะ เราจะมีต่อโถงที่2ไปทางนั้นค่ะ ด้านหลังพัดลมตรงนั้นนะคะ ปิ่นลืมเปิดไฟไว้ให้ทุกคน ตรงนี้จะเป็นโถงที่2นะคะ โถงแรกทุกคนอาจจะ ทำเป็นโซฟารับแขกแล้วก็ วางชั้นทีวีไว้ดูทีวีได้นะคะ ส่วนโถงที่2เนี่ย เดิมจะเป็นโต๊ะทานข้าว6ที่นั่งค่ะ ห้องนี้กว้างมากค่ะ มีหน้าต่างทั้งซ้ายและขวานะคะ หน้าต่างตัวนี้ก็จะมองเห็นที่จอดรถ แล้วก็จะมองเห็น ในส่วนของข้างบ้านนะคะ ค่ะ เปลี่ยนหาที่เปิดไฟ ก่อน ก็อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้ค่ะขายราคาไม่แพงนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะราคาขึ้นทุกปีค่ะพิกัดทับมาค่ะ โอเคไฟติดแล้วทุกคน ดูไฟ ดูทำไมดูแล้วมันสว่างดีค่ะ <laughs> ด้านหลังของปิ่นนะคะ ก็จะเป็นกำแพงที่ตกแต่งลวดลายเอาไว้มันน่ารักมันหายเครียดมันผ่อนคลายมากนะคะ บ้านหลังนี้ราคาไม่แพงนะคะทุกคน ราคาแค่ 3.2 ล้าน เท่านั้น ค่ะพื้นที่ดิน100 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย116 ตารางเมตรนะคะ หน้าบ้านกว้าง13 เมตรจอดรถได้ถึง4 คัน แล้วที่สำคัญ3 ห้องนอนของเรานะคะ กว้างกว่าปกติค่ะ กว้างแบบเกือบเท่ากันทุกห้องเกือบทุกห้องที่จะสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าเข้าไปใส่ห้องน้ำเข้าไปได้เลย เดี๋ยวปิ่นจะพาเข้าไปดูห้องนอน Master Bedroom ค่ะ อันนี้จะเป็นทางเดิน เข้าไปในบ้านนะคะ ขออภัยไม้กวาดเดี๋ยวพาไปเก็บไม้กวาดก่อน ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะเพื่อเปิดการมองเห็น ของ Facebook ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นทรัพย์ดีๆที่เราคัดสรรมาเสนอ เพื่อนๆที่อยากจะมีบ้านมองหาบ้านกันอยู่นะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองค่ะ บ้านชั้นเดียว พื้นที่ใช้สอย116 ตารางเมตรขนาดที่ดิน100 ตารางวาหาราคานี้ถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านคุณภาพดี โทนสีก็ดีคือไม่ต้องทาสีใหม่แล้วค่ะทุกคนไม่ต้องทาสีใหม่แล้วนะคะ ไปดู Master Bedroom กันนะคะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ Master Bedroom ก็จะมีตู้เย็น แต่เราไม่ได้แถมตู้เย็นนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ อันนี้เจ้าของบ้านได้ทำการ ยกเตียงออกไปบ้างแล้ว ยกเฟอร์นิเจอร์ออกไปบ้างแล้วนะคะ เราจะแถมเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in ค่ะ เราจะแถมแอร์2ตัวค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ จะทาสีเทาเอาไว้ค่ะ จะทำให้รู้สึกว่าเปลี่ยนอารมณ์นะคะ ให้ดูคลึ้ม ให้นอนหลับง่ายหน่อย ก็ยังมีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างก็ ทุกคนคะ คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว มุ้งลวดสะอาดมากค่ะ มุ้งลวดขาวมากนะคะ แล้วก็เหล็กดัดแข็งแรง แล้วก็แบบ ลายไม่เชยอ่ะทุกคน เปิดให้ดูค่ะ ปิ่นเป็นคนที่ชอบแบบ รับลม ชอบรับลมอ่ะ ไม่ชอบนอนแอร์อ่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเราจะเปิดหน้าต่างไว้ทั้งบ้านเลย แต่นี้เปิดแล้วก็ปิดก่อน ค่ะ เพื่อนๆก็จะถามว่าทำไมถึงขาย ทำไมเจ้าของถึงขาย มีอะไรหรือเปล่า ขายตายหรือเปล่า ขอโทษค่ะ ไม่มีค่ะ เจ้าของบ้านนะคะทำธุรกิจอยู่ต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบซื้อบ้าน ชอบสร้างบ้าน ชอบอยู่บ้าน ไม่ชอบอยู่คอนโดนะคะ เวลาไปทำงานที่ไหนก็จะซื้อที่ปลูกบ้าน แล้วพอหมดงานเราก็ย้ายบ้านค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ว่าทำไมถึงขายบ้านค่ะ แล้วก็ เจ้าของก็ไว้วางใจให้ทีมของเรา Remax Classic นะคะ ระยอง เป็นผู้แทนทำการขายค่ะ ถ้าเพื่อนๆในหน้าคนไหน เอเจนต์ท่านใด มีลูกค้าต้องการหาบ้านสเปคแบบนี้นะคะ ติดต่อปิ่นเข้ามาได้นะคะ เราจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นกันค่ะ ร่วมงานกันได้ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราออกจากห้องนอน Master Bedroom โดยไม่ได้บอกกล่าว จะพาไปห้องนอนที่2นะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้นะคะ เดิมจะมีเตียงอยู่มุมนี้ แล้วเดิมก็จะมีตู้เสื้อผ้าใบใหญ่อยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ได้ทำการขนย้ายออกไปนะคะ เคลียร์บ้านค่ะ แถมแอร์ตัวนี้ค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าห้องมันกว้าง ห้องมันกว้างจริงๆ ประตูก็แข็งแรงนะคะ ไม่ตก จะให้ดูลูกบิดค่ะ มันเป็นลูกบิดที่ ปิ่นชอบอ่ะ ปิ่นชอบแบบนี้มากกว่ากลมๆ ไม่รู้ทำไมค่ะ แต่ชอบแบบนี้ ค่ะ เดินถอยหลังมาเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เราออกมาตรงโถงทางเดินใช่ไหมคะ ขวามือเราก็จะเป็น โซฟาดูทีวีนะคะ เพื่อนๆจินตนาการกันไป ตรงนั้นจะเป็นหน้าบ้านค่ะ โอเค เราจะไปส่อง ห้องนอนที่3กันนะคะ ซึ่ง ปัจจุบันก็เจ้าของบ้านอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยใช้ห้องนี้เป็นห้องเก็บของจิปาถะค่ะ อาจจะมีเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ กระเป๋าเดินทาง แต่ห้องนี้ก็ใหญ่อีกแล้วค่ะ ใหญ่ไม่ครับ แค่สามารถ ใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่โต๊ะเครื่องแป้ง ใส่เตียง ใส่ทีวีเครื่องหนึ่ง ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ จะทาเป็นสีม่วงอ่อน ซึ่งสีก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ สียังใหม่อยู่เลยค่ะ แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถ้าซื้อบ้านหลังนี้ ราคาบ้านก็จะสูงขึ้นทุกปีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้ปีหน้าราคาไม่ใช่แบบนี้นะคะ ราคาเพียง 3,200,000 บาทเท่านั้นค่ะ พาเข้าไปดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสำหรับรับแขกแล้วก็ห้องน้ำสำหรับ ห้องนอนที่2ที่3นะคะ เรามี3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ กว้างค่ะ ใช่ค่ะ เราแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ <laughs> มีความกว้างไหมคะ ดูค่ะ กว้างแล้วก็สะอาดนะคะ แล้วก็การตกแต่งดีไซน์คือ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมากอะค่ะ เราจะพาไปดูห้องครัวกันนะคะเพื่อนๆ ปิ่นจะทำไลฟ์ให้ยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นรายละเอียดของบ้าน อยากให้ทุกคนดูจนจบเลยนะคะ มีเตาอบค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีฮูดดูดควัน ดูดีมากเลยทุกคน ใครชอบอบเค้กคริสต์มาสเราจะอบไก่งวงกัน นี่ เปิดให้ดู ปิดให้ดู ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะพาไปดูหลังบ้านกันนะคะ หลังบ้านของเรา มี ที่ใช้สอยอีกเยอะ ให้น้องผู้ชายเตะบอลได้ ให้ น้องผู้หญิง เล่นกระโดดยางก็ได้ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ เดินสเต็ปลงมาค่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกคนดู ว่าหลังบ้านเรากว้างนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูพื้นนะคะ แล้วก็จะมีมุมปลูกต้นกล้วยเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ หลังบ้าน ก็ ต้นกล้วยที่ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็ตรงนั้น จะเป็นสวนหลังบ้านค่ะ มีถังเก็บน้ำนะคะ ปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะ มีหลังคา มีกันสาดเอาไว้สำหรับ สามารถตากผ้าได้นะคะ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านเราก็ลากราวตากผ้ามาไว้ในร่ม เพื่อที่ว่าพอเวลาฝนตก เราก็ไม่ต้องกลัวเปียกเพราะว่ามีหลังคานะคะ แต่ว่า เพื่อนๆอาจจะ คือบริเวณข้างหลังนี้อะค่ะ เจ้าของอาจจะไม่ได้มาใช้ ก็เลยอาจจะปล่อย ทิ้งไว้ แต่หญ้าไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการดูแล ตลอดเลยนะคะ ปิ่นจะพาทุกคนเดินไปข้างบ้านนะคะ ตอนนี้ปิ่นมายืนด้านขวาของบ้านนะคะ อันนี้เราอยู่ด้านหลังนะคะ เราอยู่จากบริเวณซักล้างค่ะ เรากำลังจะเดินไปที่หน้าบ้านนะคะ ด้านขวาของบ้านค่ะ เราจะไปโผล่ตรง ลานจอดรถค่ะ พามาชม พามาเปิดบ้านดูขนาดนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ จองบ้านโทรมาจองบ้านกับปิ่นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซ้ายมือของหน้าต่างบานนี้จะเป็น ห้องโถงสำหรับวางโต๊ะกินข้าวค่ะ รถสองคันนี้นะคะ เป็นรถของเจ้าของบ้านนะคะ วันนี้พี่ๆเขา มาเปิดบ้านให้เราค่ะ เราก็มาเก็บของใช้ส่วนตัวเพิ่มเติมด้วย บ้านที่เห็นตรงนั้นก็จะเป็นบ้านตรงข้ามของเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ ปิ่นมาหลายครั้งแล้ว ก็ไม่มีความวุ่นวายนะคะ ปิ่นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำไลฟ์ ตรงนี้ค่ะ ที่จอดรถนะคะ เราสามารถจอดได้ถึง 4 คัน ดูค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ จอดได้ถึง2คันเลยนะคะ ปิ่นลองแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเดินอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะ บ้านกว้างมาก บ้านพื้นที่เยอะ บ้านแบบ คุ้มนะคะ ถ้าซื้อ คือราคา 3.2 ล้าน รวมที่ดิน 100 ตารางวา รวม สิ่งปลูกสร้างบ้านชั้นเดียวที่แทบไม่ต้องต่อเติม ไม่ต้องซ่อมแซม ดูยังไงก็คุ้มนะคะ เพื่อนๆ ที่จอดรถ2คันค่ะ 2คันแบบคันใหญ่ๆด้วยนะคะ 1คัน เป็นรถกระบะ4ประตู เพื่อนๆก็ต้องรู้ว่ามันยาวแล้วก็หน้ากว้างขนาดไหน อีก1คันเป็น Honda Accord รถเก๋งไซส์ S XL โอเคนะคะ โอเคค่ะ ลูกค้าใกล้จะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวปิ่นขอไปเตรียมตัวต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังนี้มีคนมาดูแล้วก็สนใจเยอะมากจริงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ